บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากโครงการเล่มนี้ให้น้อง ณ โรงเรียนบ้านศรีงาม จังหวัดเชียงใหม่ โครงการเล่มนี้ให้น้องเป็นส่วนหนึ่งที่บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน ต้องการสร้างชุมชนดีมีรอยยิ้ม ด้านพัฒนาคน ผ่านการมอบหนังสือเสริมการเรียนรู้ให้แก่โรงเรียนต่างๆ เพื่อเติมโอกาสแก่เด็กและเยาวชน
ผมบอกกับนักเรียนนะฮะทั้งหมดเลยบอกว่า น้องๆเนี่ย จำเป็นที่จะต้องไปดึงผู้ปกครองเข้ามาใช้ไม่อยากปล่อยให้หนังสือดีๆที่อยู่ในห้อง กลายเป็นหนังสือที่ตั้งไว้เฉย ชวนผู้ปกครองมาแล้วก็มาช่วยกันศึกษาหาความรู้จากในนี้นะฮะชวนลุงป้าน้าอามาแล้วครูบาอาจารย์เองก็จะต้องเป็นโคชชิ่งให้แก่ นักเรียนด้วยที่จะเป็นกำลังหลักในอนาคต
กิจกรรมเล่มนี้ให้น้อง จะเป็นกิจกรรมสำคัญที่ช่วยสร้างประชากรที่มีคุณภาพตั้งแต่รากฐาน อีกทั้งช่วยกระตุ้นให้เด็กและเยาวชน รักการอ่านหนังสือมากขึ้น เพื่อที่เติบโตเป็นกำลังสำคัญ เพื่อพัฒนาสังคมได้ในอนาคต
ก็ถือว่าเด็กเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งและส่วนสำคัญ ของสังคมนะครับ ถ้าเด็กเรามีความพร้อมเด็กเขามีความสมบูรณ์ทางร่างกายจิตใจสติปัญญาเนี่ยโอกาสข้างหน้าจะเป็นเยาวชนที่ดีเป็นผู้ใหญ่ที่ดี สามารถที่จะดูแลและพัฒนาสังคมพัฒนาประเทศชาติโดยรวมเนี่ยให้ดีขึ้นแล้วก็ถือสังเกตจากวันนี้นะครับ เด็กได้มีความสุข มีความสนุกสนาน มีความยินดีในกิจกรรม ก็ถือว่าเป็นส่วนที่จะเสริมสร้างให้เด็กได้มีความกระตือรือร้นในกิจกรรมที่เราจัดในวันนี้อย่างต่อเนื่องไปโดยตลอด
ไทยเบฟขอบันทึก โครงการเล่มนี้ให้น้อง ณ โรงเรียนบ้านศรีงาม จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน